ไม่อยากพลาดคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบนี้ อย่าลืม แอดไลน์ @lnw888 คู่บอลที่เข้าสูตรนี้เป็นเพียงเฉพาะครึ่งแรกเท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้เราก็นำไฮไลท์คู่บอลดีๆสุดพิเศษนะครับ ประจำวันที่ 12 เมษายน จะมีคู่ไหนกันบ้าง เราไปชมกันเลยครับ คู่แรกนะครับไดนาโมมอสคาวบีนะครับ เจอกับ FK โคลอมนานะครับ โดยสกอร์นะครับอยู่ที่ 2-0 ไดนาโมมอสคาวนะครับนำประตูไปได้ครับ โดยลูกนะครับเข้าประตูไปนาทีที่ 28 ครับ และลูกที่2นะครับเข้าประตูไปนาทีที่ 34 ครับ คู่ต่อมานะครับอารยาสปอร์นะครับเจอกับเดนิสลิสปอร์นะครับโดยสกอร์นะครับอยู่ที่ 0-1 เดนิสลิสปอร์นะครับนำประตูไปได้ครับ โดยลูกนะครับเข้าประตูไปนาทีที่ 27 ครับ คู่ที่ 3 นะครับ CSKA มอสโกนะครับเจอกับโรเตอร์โวโกการ์ดนะครับโดยสกอร์นะครับอยู่ที่ 1-0 CSKA มอสโกนะครับนำประตูไปได้ครับ โดยยิงลูกโทษในนาทีที่ 45+1 ครับ คู่ที่ 4 นะครับ AC อัตมา 2 นะครับ เจอกับ FC ดอเรส 90 นะครับ โดยสกอร์นะครับอยู่ที่ 2-0 AC อัตมา 2 นะครับนำประตูไปได้ครับ โดยลูกนะเข้าประตูไปนาทีที่ 27 ครับ และลูกที่ 2 นะครับเข้าประตูไปนาทีที่ 28 ครับ คู่ที่ 5 นะครับ คู่สุดท้ายเบเนเวโตนะครับเจอกับซานซูโอโลนะครับ โดยสกอร์นะครับอยู่ที่ 0-1 ซานซูโอโลนำประตูไปได้ครับ เบเนเวโนนะครับทำประตูเข้าตัวเองนะครับทำให้ซานซูโอโลนะครับได้คะแนนนี้ไปนะครับในนาทีที่ 45 ครับ ช่วงนี้เทพวิเคราะห์เราก็มีโปรโมชั่นดีๆสุดพิเศษนะครับ สมัครตอนนี้นะครับจาก 899 บาทนะครับ เหลือเพียง 499 บาทเท่านั้น ท่านก็จะได้คู่บอลดีๆสุดพิเศษแบบ VIP เทพวิเคราะห์กันไปเลยครับ และทางเว็บเรานะครับยังมีบทความดีๆ และคลิปดีๆอีกมากมายนะครับ ทั้ง channel นี้และเว็บไซต์ของเรานะครับ www.เทพวิเคราะห์.com นะครับ และอย่าลืมนะครับ สมัครเข้ามาได้ที่ @line @lnw888 ครับ ยังมีคู่บอลดีๆรออีกเพียบเลยครับ